ถอยไปห่างๆได้ก็ถอยไป
ไม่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 ไหน
วนมาลูกวนมา ตรงนั้นร้อนแน่นอน น้องแนทถือมาลูก
ไม่ใช่ไฟมัน
มาทางนี้ลูก เอาเอาสายสิญจน์มาด้วยสิลูก
สายสิญจน์สายสิญจน์มา เขายังเรายก
โอเคโอเคโอเค
เข้าที่เลย
โอเค
เอาล้อมเร็ว
ไม่ต้องรีบเร็วๆเข้าเพราะคนเขารออยู่
ไม่ต้องนุ่มให้ทรมานไม่ต้อง
เอามาแล้ว
ไม่ต้องไม่เป็นไรข้างนี้ต้องการ
ร้อนยิ่งรวยเออยิ่งร้อนยิ่งรวย
น้อยหน่อยก็ได้มา
น้อยหน่อยเหรอ
เราเราขอพอมีพอกินก็พอแล้วไม่งั้นแล้วเดี๋ยวตุ่มขึ้น ตุ่มขึ้นแขน
เดี๋ยวต้องเอาตังค์ไปหาหมอใช่ไหม
ไม่นะ เดี๋ยวต้องเอาตังค์มาหาหมออีกอะ
ผู้ใหญ่ เต็มเลยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เต็มเต็ม
ร้อนยิ่งร้อนยิ่งรวย
เออ
น้องน้องน้องเบียร์อย่างนี้ได้มา
เอามาแล้วอยู่ในตู้แช่หลังห้องข้างโต๊ะน้องไง ตู้แช่นอกบ้านอ่ะ
ตู้ใหญ่ตู้แตนเลสเหรอ
เออเออเพราะว่าแช่ไว้แล้ว
ไม่เย็นนะไม่เสียบ
แม่แม่เปิดสวิตช์ข้างบนแล้ว
ให้ทั่วหมดเลยให้ทุกๆคนเลย
เบนเดี๋ยวดังเบน
อืม
เจ็บกระดองใจกันเลยเนี่ย ขนาดเนี้ยไปใส่ข้างหลังลูกไปอยู่ข้างหลังไปใส่ด้านหลัง
มีลูกชายไม่ห่วงหรอก
พอมาทางพอมาทางนี้ลง
ลมตามลมหวนลมหวนตามน่า
แล้วอ้วนเร็ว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 
แม่
ขนาดเป็นน้องเล็กนะเนี่ย ตัวใหญ่สุดอะดิน้องเล็กอะ
ปั๊มเงินอยู่ป้อนโอ้โห บอกว่าสเกลขาก็ต่างกันแล้วอ่ะ
เออ
อันเดียวกับของพี่ป๋า
ครับ เอาอันใหญ่ครับซอฟ
ขอบคุณค่ะ เอามาแล้วยังจะให้เอากลับ ไม่ได้ไปรับที่โรงเรียนแน่ล่มก็ไม่ให้ร้านน่ะระวังไม่ได้ให้ไปรับแล้วล่ะ มีเครื่องดูมองหน้าซะก่อน
เป็นภาพประวัติศาสตร์ นะ นี่ นี่ เมื่อกี้ผู้ใหญ่บอกว่ายิ่งร้อนยิ่งรวย <laughs> เราก็จะทน แค่พอมีพอกินพอพอเพียงแบบในหลวงว่า
ไม่เดือดร้อนไม่อะไร
นั่นแหละ แล้วก็ทำงานจิตอาสาแบบท่านสทกุยอย่างเงี้ยนะนี่นะ
ครับ
อืม
มีเหลือกินเหลือใช้ก็เผื่อแผ่
ใช่ใช่
เจ็บกว่า เล่นแรงอ่ะ
ฟองนะ
ไม่เป็นไรผม เราเด็กบ้านนอกอยู่แล้ว
แม่มันเก็บไว้หมดไงไม่ให้ลูกเลยไง
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตกอย่าจะข้าวจะข้าวจะตกดิน
อย่าเพิ่งลั่นอย่าเดี๋ยวให้ทางนี้เก็บไปอย่าเพิ่งไว้สายสิญจน์ละพื้น เอามาดิ เอามาดิพักไปเลยจ้ะ เออเอาแล้วไม่สายสิญจน์อย่างเงี้ย อยู่อยู่ที่มือดูอยู่ นะเดี๋ยวให้พี่น้องยืนตรงนั้น
ฝาฝาไปจุด
ลูกกี่ดอก
ขอมากขอบคุณที่ทำกับข้าวให้หนูกินดูแลมากไปสวรรค์แล้วมีเงินมีทองเยอะส่งให้พวกผมใช้มีร่ำรวย
ต้าต้าต้า
ขอให้ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีโชคมีลาภมีสุขภาพแข็งแรง
เล่นแบบพวกแนวคันที่นะ ได้ยัง
มีอะไรเสื้อผ้าเอออยู่ไหน ขอผ้าเหรอผ้าผืนมันเตะคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ
เสื้อเหลืองก็ได้เปลี่ยนเสื้อ
ยี่สิบเก้า
วันนี้ร้อยวันเปลี่ยนแต่เสื้อกางเกงไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
หนูไม่ได้ไว้ทุกข์อ่ะ
มีแดงอยู่แล้วเปลี่ยนได้ไหม
ไม่เข้าเลยครับ
โอเคไหมเรียบร้อยเดี๋ยวตัวมอบให้ประธานเอาไว้กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุเรื่องอะไรก็เลยประธาน ได้ครับขอบคุณมากครับ
ห้าตัว หนุ่มยกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงพระด้วยดิเอามาเลี้ยงพระหน่อยดิ
จะลกเลี้ยงพระ
อ้าวสวัสดีค่ะมาไหว้เร็วลูก
หวานมา วงจัดเป็นสองวงให้พระ แล้วก็มีเป็ดของละครมาก็เลี้ยงพระเลย
เลี้ยงคน พี่แดงจะได้ดอกเดิมผลไม้พี่แดงนะ
เลี้ยงพระเลี้ยงพระกำนันมากำนันมาอยู่
ข้างหนูตกไปข้างหลัง
ความสวยของท่านเนี่ย จะเป็นพลังดึงดูดให้กล้องผมเข้าไปหาเนี่ยนะ ดูที่เนี่ย ตอนเป็นสาวเช้งกระเดะแบบที่เขาว่านะ
อายุรวมกันก็เป็นพันปี จะสวยได้ยังไง
นี่เขาเรียกเขาเรียกว่าสวยไม่สะ เป็นสิริมงคลนะฮะวันนี้มา คุณครูวนิดาฮะ ท่านสอนผมตอนที่ผมอยู่ป .ห้า ได้ดีเพราะไม้เรียวของท่านนะฮะ แต่ไม้เรียวเนี่ยไม่ได้ตีก้นนะฮะตีมือเบาๆเป็นการเตือนสติว่าต้องตั้งใจเรียนนะอะไรประมาณนั้นนะคุณครูใจดีฮะใจดีฮะ
ไม่ได้หรอกคิวเต็มมากนี่ลูกสาว
ดูหน้าตาผมจะแก่ท่านอาจารย์
นี่แล้วผอ
เป๋ไปอ่ะ
ได้เป็นผอนะ
ผมไม่ได้เป็นนะฮะ ไม่เป็นผมไม่ เดี๋ยวครูผู้สอนดีๆมันจะสูญพันธุ์นะ เพราะไปเป็นผอเราไม่ได้สอนเด็ก
ใช่ใช่
นะฮะผมก็ที่บ้านผมครูหกคนนี่ไม่ยอมเป็นกันเลย สอนสอนอย่างเดียว เขามีมีนั่งโต๊ะดีกว่าเพราะว่าด้านนู้น อ่า นี่จะอยู่ชมรมกับเขาเนี่ยนะไปแก่ตามเขาน่ะ
เดี๋ยวเอาเสียงไม้ออกไปให้
เออ ไปนั่งที่โต๊ะได้เลย
ได้ได้ได้ นิมนต์ครับนิมนต์ นิมนต์นิมนต์หลวงพี่นิมนต์ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ฝั่งด้านข้างนี้เลยครับฝั่งด้านข้างนี้ไม่คนครับนี่ ฝั่งนี้เลยครับซ้ายขวาเลยก็ได้ครับไม่ได้ไม่คน
ครับ ครับ
อาจารย์ว่าเจ้าภาพแล้วนะครับ สำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในช่วงต่อไปนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับกล่าวนำในด้านการอาราธนาศีลนะครับ ช่วงนี้ท่าน ผู้เรียนมานะครับ เชิญทุกคนนะครับ ครับก็จะเป็นความทุกท่านนะครับเชิญ กราบพระบูชาพระพร้อมๆกันเลยนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ